5 ทีรู้เรื่องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมคางหมูทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะการหาพื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่มันมีสูตรว่าอะไรนะจริงๆมันมี2สูตรนะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมี2สูตรสูตรแรกคือถ้าเกิดว่ามันให้ด้านขนานมานะฮะก็มันจะเป็นฐานคูณสูงนะฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะสี่เหลี่ยมขนานนี่ฐานอันนี้สูงใช่ไหมเอาฐานคูณสูงไปสูงคูณฐานก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> แต่อีกสูตรหนึ่งนะในข้อนี้นี่มันจะเป็น1 ส่วน 2ครับคูณผลคูณของอะไรฮะของเส้นทะแยงมุมนี่ผลคูณของเส้นทะแยงมุมเลยนะงั้นข้อนี้จะใช้สูตรนี้นะครับในการทำก็1 ส่วน 2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุมเดี๋ยวเราต่อเส้นทะแยงมุมให้ยาวกว่าหน่อยนะฮะอันนี้ยาวนี่ก็เป็น 0.3 นะเท่ากันนะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแล้วก็อันนี้ 0.2 ใช่ไหมขึ้นมาอีกก็เป็น 0.2 แสดงว่าอันนี้อันยาวนี่ก็ 0.3 บวก 0.3 ได้ 0.6 มาคูณกับ 0.2 บวกกับ 0.2 ก็เป็น 0.4 นี่ 2 ตัดแล้วกัน 2 ตัดเหลืออะไรฮะ 2 อะไรได้ 6 2 3 เป็น 6 3 คูณ 4 ได้ 12 อันนี้สยม1แหน่ง 1แหน่งกลายเป็น2แหน่งกลายเป็น 0.12 ไปนี่คือหน่วยเป็นอะไรครับตารางหน่วยนะฮะไม่มีหน่วยให้ก็เป็นตารางหน่วยไปนะครับมาดูอันที่2นะครับก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูนะสี่เหลี่ยมคางหมูนี่มีสูตรเดียวเท่านั้นนะครับก็สูตรก็คือ1 ส่วน 2ตามสูตรนี้นะฮะนี่ตามสูตรนี้คางหมูจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ประมาณนี้นะมันจะมีด้านคู่ขนานอยู่คู่หนึ่งนะฮะ A กับ B เงี้ยส่วนความสูงอาจจะตั้งฉากหรือไม่ตั้งฉากก็ได้นะฮะจะวัดตรงนี้ก็ได้นะฮะความสูงก็เท่ากัน h สูตรก็คือ1 ส่วน 2นะครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูคอควายนะครับพื้นที่คอควายหาจาก1 ส่วน 2คูณกับผลบวกของด้านคู่ขนานผลบวกของด้านคู่ขนานผลบวกของด้านคู่ขนานนะครับแล้วก็คูณส่วนสูงไปนะครับโอเคนะนั้น1 ส่วน 2คูณอะไรครับคูณผลบวกด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานคือ a กับ b บวกกันนี่ a กับ b บวกกันแล้วคูณความสูง h งั้น1 ส่วน 2คูณอะไรครับผลบวกด้านคู่ขนานก็คือด้านนี้นะ3 เศษ 1 ส่วน 2นะครับก็คืออะไรฮะก็3ทำเป็นจำนวนเศษเกินแล้วกันนะทำเป็นเศษเกินก็3 2เป็น6 6 บวก 1เป็น7 ส่วน 2ได้7 ส่วน 2นะครับกลับมานี่6 เศษ 1 ส่วน 4ก็6 4 24 24 บวก 1ก็เป็น25 ได้25ส่วน4อ่ะเดี๋ยวหาบวกกันก่อนแล้วกันนะฮะ7ส่วน2กับ25ส่วน4บวกกันเท่าไหร่ฮะ ครนน่าจะเป็นส่วน4นะครับทำส่วนให้เท่ากันคูณ2หาร2ได้14นะฮะบวกกับใครฮะบวกกับ25ส่วน4นะครับก็เลยกลายเป็น39ส่วน4ไปนะฮะเริ่มต้นตรงนี้นะ ก็เอา39ส่วน4นะฮะบวกกันก่อนนะมันเยอะ <laughs> ความสูงนี่ความสูงตัวนี้ตั้งฉากอยู่แล้วนะครับก็คือ3ตัดทอนได้ไหมตัดไม่ได้อ่ะนะส่วน8แล้วกันนะ2 2 2 4เป็น8 3 9 27ทด2นะฮะ3 3เป็น9 9ก็เป็น11จับหารฮะก็117หาร8 8อะไรเอ่ย8 1เป็น8เศษ3 8อะไรฮะ8 8 5 40 8 4 32เศษ5 50นะฮะแต่จุดมันนะฮะ8อะไร8 6 48ฮะ8 6 48นะฮะเศษ2ใช่ไหม เติม0นะฮะ8อะไรอีก8 2 16 16ก็เศษอะไรครับเศษ4 8อะไรครับใส่0อีกที8 5 40นั้นข้อนี้คำตอบคือ 14.625 ตารางเซนติเมตรนั่นเองโอเค